สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Kwang KTS อีกครั้งนะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอดวงใจเทวพรหมเรื่องขวัญฤทัยตอนที่ 12 นำแสดงโดยไมกี้ ปณิธานและญดา นริลญา ตอนที่ 12 ก้องภพมาสมทบกับทีมทหารเพื่อเข้าไปทลายแก๊งค้ายา ก้องภพได้พบกับฉัตรเกล้าที่อยู่ในทีมด้วยในฐานะแพทย์ทหาร ฉัตรเกล้าบอกกับก้องภพว่าเขาจะไม่มีทางยอมแพ้ แต่ให้เสร็จภารกิจนี้ก่อน ก้องภพก็บอกว่าเขาก็ไม่อยากเสียน้องเขยอย่างฉัตรเกล้าไปเช่นกัน อาโกเจ้าของร้านกาแฟโทรมาบอกว่าแม่ของขวัญฤทัยอยู่ที่ไหน เธอจึงรีบตามไป พ่อเลี้ยงทรงพลมาหาแม่มณีพอดี แต่เควินโทรมาให้พ่อเลี้ยงไปหา ขวัญฤทัยได้ยินพอดีเลยตามพ่อเลี้ยงไป เป็นจังหวะเดียวกับที่สุนันท์มาพอดี เมื่อมาลาตีและสุนันท์เจอกันต่างก็จำกันได้ สุนันท์เหยียดหยามแม่มณีว่ายังไงก็หนีไม่พ้นการเป็นเมียน้อยเพราะทะเบียนสมรสที่แม่มณีมีเป็นของปลอม และสุนันท์ยังบอกอีกว่าพ่อเลี้ยงไม่มีทางหย่ากับเธอเพราะเธอเป็นแม่ของลูกชายคนเดียวของเขาทำให้แม่มณีโกรธมาก พ่อเลี้ยงมาหาเควินตามที่นัด เควินบอกว่าเขารู้แผนการของทางทหารทั้งหมด ที่เปลี่ยนแผนและจะบุกทลายแก๊งค้ายาวันนี้เลย แล้วให้พ่อเลี้ยงไปสืบเวลาที่แน่นอนในการบุกครั้งนี้ และบอกพ่อเลี้ยงอีกว่า ตอนนี้จางเฉินนายใหญ่กำลังเตรียมการต้อนรับพวกทหารอยู่ด้วยอาวุธครบมือ เมื่อขวัญฤทัยได้ยินว่าเป็นกับดัก เธอก็รีบตามกลุ่มค้ายาไป แต่ระหว่างที่ตามไปน้ำมันรถหมด เธอเลยทำเครื่องหมายให้คนตามเธอไป ภาครัฐและปกเกตได้ตามขวัญฤทัยมา และพบว่าอัธวิทย์กับพิไลถูกเควินฆ่าตายแล้ว ภาครัฐจึงรีบโทรไปบอกภาคภูมิ แต่โทรไม่ติด เลยให้ปกเกตช่วยโทรหาคุณชายรณพี เพราะกลัวว่าขวัญฤทัยจะเป็นอันตราย เมื่อคุยเสร็จปกเกตก็บอกว่าคุณชายรณพีจะช่วยติดต่อเพื่อนที่อยู่กองทัพบกให้ และคุณชายรณพีหม่อมหลวงอาศิระและหม่อมหลวงรณจักรจะรีบตามมาสมทบที่เชียงรายให้เร็วที่สุด ทีมทหารมารอบุกที่หน้าค่ายของพวกค้ายา และกำลังรอเวลาที่จะบุก มีวิทยุมาแจ้งว่าขวัญฤทัยจะตามมาสมทบด้วย พอเธอรู้ข่าวบางอย่างจึงรีบตามพวกค้ายามา ก้องภพฉัตรเกล้าและพลวิทยุจึงรีบตามขวัญฤทัยไป เมื่อมาถึงด้านหลังของหมู่บ้านค้ายา ทีมของฉัตรเกล้าก็ถูกโจมตี แต่ก็รอดมาได้ เพราะขวัญฤทัยมาช่วยไว้ได้ทัน แต่พลวิทยุตาย และวิทยุสื่อสารก็ใช้ไม่ได้ จึงแจ้งข่าวกับทีมทหารไม่ได้ และเป็นจังหวะเดียวกับที่ทีมทหารลงมือบุกแก๊งค้ายาพอดี ขวัญฤทัยเสียใจมากที่มาบอกข่าวไม่ทันว่าทุกอย่างเป็นกับดัก ฉัตรเกล้าขวัญฤทัยและก้องภพได้วางแผนที่จะวางระเบิดด้านหลังเพื่อช่วยทีมทหาร เควินคุยกับจางเฉินให้หนีไปก่อน แต่จางเฉินไม่ไป เพราะมั่นใจว่าเขามีอาวุธครบมือกว่า ไม่มีทางโดนจับแน่นอน ทีมทหารกำลังเพลี่ยงพล้ำก็มีกำลังเสริมเข้ามาช่วยพอดี ฉัตรเกล้าวางระเบิดด้านหลังค่ายสำเร็จ เควินออกมาดู และได้พบกับฉัตรเกล้าก้องภพและขวัญฤทัยจึงได้ต่อสู้กัน จนก้องภพบาดเจ็บหนัก ฉัตรเกล้าโดนยิง สุดท้ายเควินก็ตายจังหวะเดียวกับทีมทหารบุกเข้ามาจับจางเฉินเอาไว้ได้พอดี ที่บ้านของพ่อเลี้ยงทรงพล ป้าเมียนโทรมาบอกสุนันท์ว่าพ่อเลี้ยงค้ายาเสพติด แต่สุนันท์ไม่เชื่อ ระหว่างนั้นสอนรามกำลังคลั่งเพราะลงแดงทำให้สุนันท์รู้ว่าสอนรามติดยา สุนันท์เลยไปเก็บข้าวของและเงินในตู้เซฟแล้วหนีไป แต่ระหว่างทางศักดิ์ลูกน้องของพ่อเลี้ยงทรงพลได้ขับรถตามมา ศักดิ์ฆ่าสุนันท์ตายและขโมยกระเป๋าเงินไป ขณะที่ศักดิ์กำลังหนี เขาได้ถูกตำรวจตามล่า สุดท้ายศักดิ์ก็โดนยิงตาย สมชายลูกน้องของสอนรามมาบอกพ่อเลี้ยงให้ไปดูสอนราม เพราะสุนันท์หนีไปแล้ว เมื่อพ่อเลี้ยงมาถึงก็ได้พบกับสารวัตรพิชัย สารวัตรบอกให้พ่อเลี้ยงยอมมอบตัว พ่อเลี้ยงเลยยอมและฝากให้ช่วยดูสอนรามด้วย ขวัญฤทัยพาก้องภพและฉัตรเกล้ามารักษาที่โรงพยาบาล ฉัตรเกล้าบาดเจ็บสาหัสและหยุดหายใจไป แต่หมอเมธได้ช่วยปั๊มหัวใจกลับมาได้ และรีบทำการผ่าตัด ที่หน้าห้องผ่าตัดหม่อมหลวงอาศิระและหม่อมหลวงโลนจักรมาพอดี ขวัญฤทัยโทษตัวเองว่าเป็นเพราะเธอฉัตรเกล้าเลยโดนยิง หม่อมหลวงอาศิระจึงบอกว่าไม่ใช่ความผิดของขวัญฤทัยแต่เป็นเพราะความต้องการของฉัตรเกล้าที่อยากจะปกป้องขวัญฤทัย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามชมกันได้ในดวงใจเทวพรหมเรื่องขวัญฤทัยทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ เวลา 20:20 น.ทางช่อง 3 ชอบก็กดถูกใจ ใช่ ก็ช่วยกด Subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะ และคลิปต่อไปกวางจะทำเรื่องอะไร เราติดตามรับชมกันได้เลย